สวัสดีครับ มาพบกับเราครับกับช่องพังทองเงินช้างไทยและน้องไอด้านะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ อาการของน้องไอด้านะครับ น้องไอด้าเป็นไรวันนี้เป็นไรจะแห่ งานนะครับ บวชนาคช้างก็ ท้องเสียนะครับ วันนี้วันแห่ก็ท้องเสียนะครับ คงจะไปแห่กับเพื่อนๆไม่ได้นะครับ เป็นไรเนาะน้องวันนี้ทำไม ซึมนะครับ วันนี้ซึมนะครับ ตั้งแต่ วันที่แห่นะครับแห่ก็ กองพระป่านะครับ ทีมงานช้างแสดงแห่วันฝนตกนะครับ กลับมาก็ รู้สึกจะ ไม่ค่อยกินอาหารเลยนะครับ แล้วก็ กินดินนะครับ พอ ขับถ่ายมานะครับ จะกินดินนะครับ กินดินนะครับ มีติดดินเลยนะครับ พอมูลฝอยออกมานะครับ พอมูล ฝอยออกมาจะมีติดดินเลยนะครับ น่าจะกินดินนะครับ ท้องเสีย การของน้องก็จะไม่ค่อยกินหญ้านะครับ นี่ครับหญ้าไม่ค่อยกินกินแต่ต้นไม้นะครับ และใบ ไผ่นะครับ การน้องจะซึมๆนะครับ ลูกตาจะคล้ายๆนี่ครับ ตาน้องคล้ายๆกับ ไม่ค่อยคึกคืนนะครับ วันนี้ก็ว่าจะไปแห่ บวชนาคช้างนะครับ ก็คงไม่ได้ไปแล้วนะครับ วันนี้ครับ น้องไอดาเป็นไรเนาะทำไม ดูครับน้องจะซึมนะครับ ยืนนิ่งเลย การยืนนิ่งเลยนะครับ ไม่ค่อยคึกคืนนะครับ ปกติน้องไม่ใช่นิสัยอย่างนี้นะครับ น้องจะ หมุนไปหมุนมานะครับ และร้องนะครับ ได้ยินเสียงเพลงอย่างนี้ครับ อันนี้น้องเหมือนกับขี้เกียจนะครับ คล้ายๆกับไม่อยากจะทำอะไรเลย นี่ป้าทองเงินให้กำลังใจนะครับ คุณป้าก็ให้กำลังใจหลานนะครับ โยกจะมองหาเด็กนี่ครับดู แต่ น้องไอดา ก็ไม่สนใจเลยนะครับช่วงนี้จะกินแต่ ใบไผ่ต้นไม้นะครับ ตาน้องก็ จะ คล้ายๆจะ หลับบ้างไม่หลับบ้างนะครับเนี่ย วันนี้ก็วัน แห่ด้วยนะครับ วันนี้ครับ วันนี้ก็วันแห่ด้วยนะครับ น่าจะไม่ได้ไปกับเพื่อนๆนะครับ นี่น้องก็จะหาแต่กิน ต้นไม้นะครับ พ่อควานก็ได้ไปตัด ต้นไผ่ให้นะครับ นิ่งเลยนะครับ นิ่งเลยไม่กระดุก ถ่ายมาเมื่อกี้นะครับขับถ่ายมาเมื่อกี้มีติดดินเลยนะครับ มีติดดินเลย พ่อควานก็สังเกต 2-3 วันแล้วนะครับ น้องไม่ค่อยกินหญ้านะครับ น้องกินก็กินนิดเดียวนะครับ ก็พอวันนี้นะครับ แต่ เพิ่งขับถ่ายออกมาเหลววันนี้นะครับ และมีดินออกมาด้วย มีติดดินเยอะเลยนะครับ น่าจะกินดินนะครับ ทำให้ท้องเสียนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปแห่กับเพื่อนๆเลยวันนี้น้องไอด้า น้องจะช้ามากๆเลยนะครับ น้องจะ หลับตาด้วยนะครับนี่ครับ น้องจะหลับตาเขียวนะครับ นี่ครับตาน้องจะคล้ายๆจะ ซึมนะครับ นี่ครับน้องค่อยๆเคี้ยวนะครับ ดูน้องครับ ปกติน้องได้ยินเสียง เพลงแบบนี้น้องจะ หันนะครับหันไปหันมานะครับ นี่น้องไม่กระดุกกระดิกเลยน้องจะ คล้ายๆน้องจะไม่มีเรี่ยวแรงคล้ายๆน้องจะ เป็นไรด้า ท้องเสียเหรอ ท้องเสียแล้วน้องไอด้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยและน้องไอด้าด้วยนะครับ เข้ามาให้กำลังใจด้วยนะครับ แม่ๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตนะครับ อาการของน้องให้ดูเรื่อยๆนะครับ แม่ๆครับ เดี๋ยวอัปเดตอาการให้น้องดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ